สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเหมือนเดิมเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับ สุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราว การกำเนิดโลกและชีวิต วิวัฒนาการจากพรหมสู่มนุษย์ การกำเนิดสังคมและภพภูมิ โปรดรับฟังได้เลยครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ จากมุมมองพุทธศาสนา คือเรื่องจุดกำเนิดโลก แล้วก็ที่สำคัญเลย วิวัฒนาการของมนุษย์ที่อิงตามพระสูตรอย่างอักขัญญสูตรเนี่ยนะครับท่านว่าไม่ได้มาจากลิง แต่อาจจะมาจากภพภูมิที่สูงกว่าอย่างอ่าพรหมแล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนมาเรื่อยๆ จนเกิดสังคมเกิดภพภูมิต่างๆ ที่เราเชื่อว่าเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นมุมมองที่ต่างจากวิทยาศาสตร์ไปเลยนะคะ แต่ก็น่าสนใจมากๆในแง่คำสอน
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากอักขัญญสูตรเป็นหลักเลยนะครับ ในหัวข้อ แก่นพุทธธรรมและการกำเนิดโลก เป้าหมายก็คืออยากชวนมาทำความเข้าใจมุมมองนี้กัน ว่าพุทธศาสนาอธิบายจุดเริ่มต้นของสิ่งต่างๆ แล้วก็โครงสร้างสังคมยังไง
ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีเหตุมีผลในแบบของคำสอนเองนะคะ
ครับ น่าคิดนะครับว่าจากจุดที่ดูเหมือนบริสุทธิ์มากๆเลย กลายเป็นโลกที่มีทั้งความโลภกิเลส ความขัดแย้ง มันเกิดขึ้นได้ยังไง ลองมาแกะรอยเรื่องนี้กันดูครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากอักขัญญสูตรจริง ๆ นะคะ จุดสตาร์ทเลยคือจักรวาลตอนนั้นนะคะ มันเวิ้งว้าง มืดสนิทไปหมดเลย มีแต่น้ำ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าจิต หรือที่ท่านเรียกว่าอาภัสสรพรหม
อาภัสรพรหม
ค่ะ พรหมพวกนี้จะมีลักษณะพิเศษคือมีแสงในตัวเอง สว่างมากไม่ต้องพึ่งแสงอื่น แล้วอาหารหลักของท่านคือปีติค่ะ ความสุขความอิ่มใจล้วนๆเลย ไม่ใช่อาหารแบบที่เรากินกัน
โห แค่เริ่มก็น่าทึ่งแล้วนะครับ คือจิต หรือสภาวะรู้เนี่ย มีมาก่อนโลก ก่อนวัตถุ แล้วอยู่ได้ด้วยความสุข
ใช่ค่ะ แถมยังไปไหนมาไหนได้ทันทีด้วยความคิดนะคะ แบบว่านึกปุ๊บก็ถึงเลย
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ คือสภาวะตอนนั้นเป็นนามธรรมมากๆ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนานแสนนานนะคะ มันก็เกิดปรากฏการณ์ตามธรรมชาติขึ้นมา ธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันก็หมุนวนรวมตัวกัน เกิดเป็นพลังงานมหาศาลเลยค่ะ เหมือนพายุใหญ่ ๆ แล้วพอการหมุนมันค่อยๆ คลายตัวลงใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ จักรวาลก็เลยเต็มไปด้วยน้ำ ทีนี้บนผิวน้ำนะคะ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าง้วนดินขึ้นมา
ง้วนดิน
ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆเนยใสหรือครีมข้นๆลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วก็มีกลิ่นหอมมากหอมฟุ้งไปหมดเลย
อันนี้คือเป็นกระบวนการธรรมชาติล้วนๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้มีใครสร้าง
ตามพระสูตรคือใช่เลยค่ะ เป็นกลไกธรรมชาติล้วนๆ ทีนี้ล่ะค่ะ กลิ่นหอมของง้วนดินนี่เอง ที่มันไปเตะจมูกอาอาภัสราพรหมตนหนึ่งเข้า ก็เลยเกิดความสงสัย อยากรู้ว่า เอ๊ะ ไอ้ที่หอมๆนี่มันคืออะไรกันนะ
ความสงสัย ความอยากรู้
ค่ะ ความอยากรู้อยากลองนี่สำคัญมาก เพราะมันทำให้พรหมตนนั้นนะคะนึกอยากจะสัมผัสดู พอคิดแบบนั้นปุ๊บ ด้วยอำนาจจิตเดิมก็เลยเกิดนามกายขึ้นมา คือเป็นร่างกายทิพย์ๆรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ยังโปร่งแสงอยู่ แล้วก็มีนิ้วมีมือ พอให้ไปสัมผัสได้
อ๋อ จากจิตล้วนๆ เริ่มมีกายทิพย์เพราะความอยากรู้
ถูกต้องค่ะ แล้วพรหมตนนั้นก็เลยลองใช้นิ้วที่เพิ่งมีเนี่ย แตะง้วนดิน แล้วก็เอามาดม เอามาลองดูดชิม ปรากฏว่ารสชาติมันอร่อยมาก ซึมซาบเข้าไปเลย ติดใจในรสชาติ รู้สึกว่าอร่อยกว่าปีติที่เป็นอาหารเดิมซะอีก
อ้าว ติดใจซะแล้ว
ค่ะ แล้วพรหมโอมินตื่น เห็นเพื่อนทำก็ เอ๊ะทำอะไรกัน ก็เลยทำตามกันหมดเลยค่ะ พากันลิ้มรสง่วนดิน ผลก็คือ พอเริ่มบริโภคง่วนดินเข้าไป ร่างกายทิพย์ที่เคยโปร่งแสงก็เริ่มเอ่อหนาขึ้น ทึบแสงขึ้น ส่วนรัศมีในตัวเองที่เคยสว่างจ้า ก็ค่อยๆหรี่ลงรงค่ะ
โอ้โห นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะเนี่ย จากที่อยู่ด้วยปีติมีแสงในตัว กลายเป็นต้องพึ่งอาหารภายนอก แล้วก็เสียความสว่างไป แค่เพราะการลองชิมนี่เอง แล้วมันส่งผลกระทบต่อมายังไงครับ
กระทบเป็นลูกโซ่เลยค่ะ อย่างแรกเลย พอติดใจในรสชาติก็เกิดความอยากมากขึ้นไปอีก จากแค่ลองชิมก็กลายเป็นใช้มือปั้นง้วนดินกินอย่างตะกละตะกลามเลย ตรงนี้ล่ะค่ะที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ความโลภหรือโลภะเนี่ยได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในจิตใจ แล้วด้วยกำลังของความโลภนี่เองนะคะ ที่ทำให้ง้วนดินซึ่งเคยมีอยู่ทั่วไป ค่อยๆหายไปกลายเป็นแผ่นดินที่แข็งๆหนาๆขึ้นมาแทน
เพราะความโลภทรัพยากรดีๆ เลยหายไป ฟังดูคุ้นๆนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วพอของอร่อยอย่างแรกหมดไป ก็ต้องหาอย่างอื่นแทนใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดกระบี่ดินขึ้นมาแทน ลักษณะคล้ายๆเห็ด รสชาติก็อร่อยอีกเหมือนกัน แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ กินกันด้วยความโลภอีกจนหมดไปอีก
ก็ยังโลภอยู่
ค่ะ แล้วก็เกิดเครือดินตามมา คล้ายๆ พวกเถาวัลย์มีหัวใต้ดิน ก็อร่อยอีก แต่ก็หมดไปอีกเพราะความโลภเหมือนเดิม จนในที่สุดก็เกิดข้าวสาลีขึ้นมาค่ะ แต่ข้าวสาลีนี้พิเศษหน่อย คือเป็นข้าวที่สุกเองในตัวไม่ต้องหุงไม่ต้องปลูก เก็บกินได้เลย
โห เหมือนธรรมชาติพยายามจะให้ของดีๆ มาตลอด แต่กิเลสมนุษย์ก็ทำให้มันหมดไปเรื่อยๆ แล้วการกินอาหารที่มันหยาบขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ มันส่งผลอะไรกับร่างกายกับใจอีกบ้างครับ
ผลกระทบชัดเจนเลยค่ะ คือผิวพรรณจากที่เคยผุดผ่องก็เริ่มหยาบกร้านลง รัศมีที่เคยมีก็ยิ่งน้อยลงไปอีก จนแทบไม่เหลือเลย ทีนี้พอรูปลักษณ์ภายนอกมันต่างกันมากๆค่ะ ก็เริ่มเกิดการเปรียบเทียบการดูถูกดูแคลนกัน พวกที่ยังดูดีกว่าหน่อยก็จะเริ่มรังเกียจพวกที่หยาบกร้านกว่า ตรงนี้เองที่เกิดโทสะหรือความไม่พอใจความขุ่นเคืองใจ การแบ่งแยกกันตามรูปลักษณ์ภายนอก
อ่า เริ่มมีการแบ่งแยก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆ อีกอย่างคือ การบริโภคอาหารหยาบอย่างข้าวสาลีเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้เพศสภาพที่เคยแฝงอยู่ตามกรรมเก่าแต่เดิมนะคะ เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น ก็เลยแบ่งเป็นเพศชายเพศหญิงอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
โห จากพรหมกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเพศ มีรูปลักษณ์ต่างกัน มีโลภะ มีโทสะ ไม่พอใจกัน นี่ก็คือจุดกำเนิดของมนุษย์ตามเรื่องเล่านี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอมีกิเลสมีเพศแบบนี้ ก็ไม่เรียกว่าพรหมแล้ว แต่ท่านเรียกว่าเป็นมนุษย์ยุคแรก
ครับ แล้วมันนำไปสู่การสร้างสังคมยังไงต่อครับ
ก็พอมีชายมีหญิง ก็เริ่มสนใจกันจ้องมองกันไปมา แล้วก็เกิดการจับคู่ การเสพเมถุนกันขึ้น แต่ว่าการกระทำแบบนั้นในที่เปิดเผยนะคะ มันทำให้เกิดความรู้สึกอายขึ้นมาในใจ
อ๋อ เกิดความอาย
ค่ะ ก็เลยเริ่มคิดว่าต้องสร้างที่กำบังสร้างบ้านเรือน เพื่อปกปิดเรื่องส่วนตัวกิจกรรมส่วนตัว นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมีบ้านการตั้งถิ่นฐานเลยค่ะ
จากความอายนำไปสู่การสร้างบ้าน แล้วปัญหาอื่นๆในสังคมล่ะครับ พวกความขัดแย้งการปกครอง มันเริ่มมายังไง
ปัญหามันซับซ้อนขึ้นอีกค่ะ คือพอมีข้าวสาลีที่เก็บกินได้ทุกวันใช่ไหมคะ บางคนก็เกิดความเกียจคร้านขึ้นมา คิดว่าแม่ขี้เกียจออกไปเก็บทุกวันจัง เก็บมาทีเดียวเยอะๆเลยดีกว่า ตุนไว้กินนาน
อ่า เริ่มกักตุน
ๆ ค่ะ พฤติกรรมการกักตุนเพราะความเกียจคร้านนี่เองที่ส่งผลให้ข้าวสาลีไม่ผุดขึ้นมาให้เก็บกินง่ายๆอีกต่อไปแล้ว ทีนี้ก็ต้องลงแรงเพาะปลูกถึงจะได้กิน
ความเกียจคร้านก็สร้างปัญหาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วพอต้องเพาะปลูกก็ต้องมีการแบ่งที่ดินทำกินกันใช่ไหมคะ ก็เกิดการปักปันเขตแดนที่เราเรียกว่าคันนาน่ะค่ะ พอมีทรัพย์สินส่วนตัวมีเขตแดนของใครของมัน ก็เกิดปัญหาตามมาคือ การลักขโมย หรือที่เรียกว่าอทินนาทานเป็นครั้งแรกในสังคมมนุษย์
โอ้ มีขโมยเกิดขึ้น
ค่ะ พอจับขโมยได้ก็มีการลงโทษกันเองก่อน ทุบตีกันบ้างอะไรบ้าง ผู้คนก็เริ่มหวาดระแวงกัน ไม่ไว้ใจกันทำมาหากินก็ไม่ค่อยสะดวกใจ
มันเริ่มวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จากเรื่องง่ายๆแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ ความวุ่นวายนี้เองที่ทำให้คนยุคนั้นต้องมาประชุมปรึกษากันว่าจะแก้ปัญหายังไงดี สุดท้ายก็ตกลงกันว่าต้องเลือกคนที่ดี มีสติปัญญา มีคุณธรรม มีความยุติธรรม ขึ้นมาสักคนหนึ่งให้ทำหน้าที่ตัดสินคดีความ ลงโทษคนผิด ดูแลความสงบเรียบร้อย คนที่ได้รับเลือกคนแรกนี้ท่านเรียกว่า มหาสมมติค่ะ แปลว่าผู้ที่มหาชนสมมุติ หรือแต่งตั้งขึ้นมา
มหาสมนุษย์
ค่ะ ต่อมาก็เรียกว่าราชา ซึ่งแปลว่าผู้ที่ทำให้ประชาชนยินดี พอใจด้วยความยุติธรรมในการปกครอง โดยคนอื่นๆ ก็ตกลงกันว่าจะแบ่งปันผลผลิตข้าวสาลีส่วนหนึ่งให้เป็นค่าตอบแทนเพื่อให้ราชาเนี่ยมีเวลาทำงานดูแลส่วนรวม ไม่ต้องกังวลเรื่องทำนาเอง
อ๋อ นี่คือที่มาของระบบภาษีหรือการเลี้ยงดูผู้ปกครอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่คือจุดกำเนิดของระบบการปกครอง แล้วก็ชนชั้นปกครองหรือกษัตริย์ ซึ่งแปลตามศัพท์ได้ว่าเจ้าของเขตแดน เจ้าของที่นานั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังย้อนรอยดูพิมพ์เขียวของสังคมปัจจุบันเลยนะครับ ทั้งเรื่องทรัพย์สินส่วนตัว กฎหมาย การลงโทษ ระบบการปกครองชนชั้น ตามเรื่องนี้คือมันไม่ได้เกิดจากอุดมการณ์สูงส่งอะไรเลย แต่เกิดจากความจำเป็นล้วนๆที่ต้องจัดการกับปัญหาที่มาจากกิเลสพื้นฐานของมนุษย์ อย่างความโลภความเกียจคร้านจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ ในมุมมองนี้ โครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนต่างๆ มันมีรากมาจากกิเลสตัณหาของมนุษย์เองนี่แหละ แล้วเรื่องราวมันก็ไม่ได้จบแค่การกำเนิดสังคมมนุษย์นะคะ มันยังอธิบายไปถึงการกำเนิดเอ่อภพภูมิต่างๆ ที่นอกเหนือไปจากโลกมนุษย์ด้วย
อ๋อ หมายถึงสวรรค์นรกอะไรพวกนั้นเหรอครับ มันเชื่อมโยงกับการกระทำของมนุษย์ยุคแรกนี้ยังไง
ถูกต้องค่ะ แนวคิดหลักก็คือเรื่องกรรมหรือการกระทำของมนุษย์แต่ละคนนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าหลังตายไปแล้วจิตจะไปเกิดในภพภูมิไหนต่อ อย่างคนที่ยังพอใจในความสงบ ฝึกจิตทำสมาธิได้ฌานแบบที่พรหมเคยเป็น ก็อาจจะกลับไปเกิดในพรหมโลกได้อีก ส่วนคนที่ทำความดี มีศีลธรรม ช่วยเหลือคนอื่น ไม่เบียดเบียนใคร กรรมดีนั้นก็จะส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ที่เรียกว่าสวรรค์หรือสุคติภูมิ ไปเป็นเทวดาสวยสุขบนนั้น
ครับ แล้วถ้าทำไม่ดีล่ะครับ
ค่ะ ในทางกลับกัน คนที่ทำกรรมชั่ว เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดโกหก พูดคำหยาบ หรือมีความคิดเห็นที่ผิดผิดไปจากทำนองคลองธรรม มิจฉาทิฏฐิ กรรมชั่วเหล่านั้นก็จะนำพาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำลงไปค่ะ เรียกว่าอบายภูมิ
อบายภูมิ
ค่ะ ซึ่งก็มีหลายระดับ ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ไปจนถึงสัตว์นรกที่ต้องทนทุกข์ทรมานตามผลกรรมที่ทำไว้ ส่วนคนที่ทำทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันไป ก็อาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เวียนว่ายอยู่ในวงจรนี้
กว่าคือพรหมแล้วการกระทำของเราเองนี่แหละ ที่จะพาเราขึ้นสูงหรือลงต่ำได้ แม้กระทั่งต่ำกว่ามนุษย์ กลายเป็นสัตว์ก็ได้ เป็นวงจรที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารใช่ไหมครับ แล้วอะไรคือตัวขับเคลื่อนวงจรนี้จริง ๆ ครับ
ตัวขับเคลื่อนหลักๆ เลยนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่าอวิชชากับตัณหาค่ะ
อวิชชากับตัณหา
ใช่ค่ะ อวิชชาก็คือความไม่รู้จริง ไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์ หรืออริยสัจสี่นั่นเอง ส่วนตัณหาก็คือ ความทะยานอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือในทางกลับกันคือ อยากไม่เป็น อยากทำลาย ซึ่งมันก็เกิดมาจากความไม่รู้นั่นแหละค่ะ พอไม่รู้ก็เลยอยาก พออยากก็เลยลงมือทำกรรม พอทำก็เกิดผลตามมา ต้องไปรับผลของกรรมนั้นๆ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆ ไม่จบไม่สิ้นจากที
แสดงว่าถ้าอยากจะหลุดออกจากวงจรนี้ ก็ต้องจัดการที่ต้นตอคืออวิชชากับตัณหาให้ได้
เจริญปัญญาวิปัสสนากรรมฐานให้เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ก็ล้วนมีเป้าหมายเพื่อทำลายอวิชชาและตัณหา เพื่อให้หลุดพ้นจากวงจรวัฏฏะสงสารนี้ ไปสู่สภาวะที่เรียกว่าพระนิพพาน
พระนิพพาน
ค่ะ ซึ่งเป็นสภาวะที่สิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง เป็นอสังขตธรรม คือธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่งอีกต่อไป ไม่มีการเกิด ไม่มีแก่ ไม่มีเจ็บ ไม่มีตายอีกแล้ว แต่มีอีกประเด็นที่สำคัญมากนะคะ ในการทำความเข้าใจเรื่องนี้ คือถึงแม้เราจะพูดถึงจิตที่เวียนว่ายตายเกิดไปตามภพภูมิต่างๆ แต่ตามหลักพุทธศาสนาจริง ๆ แล้ว จิตนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คงที่ถาวร ไม่ใช่อัตตาหรือโซแบบที่บางทีเราเข้าใจกัน
อ้าว ไม่ใช่ตัวตนถาวรเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นแค่กระแสของสภาวะรู้ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลย มันเป็นผลมาจากการปรุงแต่งของเหตุปัจจัยต่างๆ หรือที่เรียกว่าเจตสิก พวกสภาวะทางจิตต่างๆ เช่น โลภะ โทสะ โมหะ ศรัทธา สติปัญญาที่เข้ามาประกอบกันในแต่ละขณะจิต อุปมาเหมือนกระแสน้ำหรือเปลวไฟนะคะ ที่ดูเหมือนต่อเนื่องแต่จริง ๆ เนื้อแท้ของมันคือการเกิดดับดับดับอยู่ตลอดเวลาเลย
อ๋อ เข้าใจมากขึ้นเลยครับ เป็นภาพที่เชื่อมโยงกันมาก ๆ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นพรหมสู่วิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ การก่อร่างสร้างสังคมที่ซับซ้อนขึ้นมาจากกิเลสตัณหา และการเวียนว่ายไปในภพภูมิต่าง ๆ ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยการกระทำหรือกรรม ซึ่งก็มีรากมาจากความไม่รู้คืออวิชชา กับความอยากคือตัณหาอีกทีหนึ่ง เป็นการอธิบายที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับจักรวาลลงมาถึงระดับจิตใจเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดตามกันดูเล่นๆนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ที่เราเห็นว่าแค่ความปรารถนาหรือการกระทำเพียงเล็กๆ อย่างการที่พรหมแค่อยากจะลองชิมง่วนดินดูเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ได้มากมายมหาศาลขนาดนั้น ก่อร่างสร้างโลกที่เราอยู่ สร้างสังคมที่เราเป็น และกำหนดชะตากรรมการเวียนว่ายตายเกิดที่ยาวนานมากๆได้ ก็อยากให้ลองกลับมาพิจารณาดูค่ะว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ มันมีง่วนดินอะไรซ่อนอยู่ในใจเราบ้างหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นความอยากเล็กๆ น้อยๆ ความยึดติดในบางสิ่งบางอย่าง ที่ดูเผินๆ เหมือนไม่มีพิษภัยอะไรเลย แต่จริงๆ แล้วมันอาจกำลังค่อยๆ ก่อร่างสร้างความเป็นจริงของเรากำหนดเส้นทางชีวิตและชะตากรรมในอนาคตของเราอยู่ก็ได้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
เป็นคำถามที่ชวนให้ต้องกลับไปสำรวจใจตัวเองจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็ชวนคิดมาก ๆ ในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ